เอาสวัสดีท่านผู้ชมครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่ง มาอยู่บนเถียงนาครับพี่น้อง นี่เถียงนาของช่างรับเหมาทำหมู่บ้านทำบ้านนะครับทำบ้านจัดสรรนะ สุดยอดเลยเฮียนเถียงนาเรา ให้โทรมาอีกเนาะเนาะ หลับกันก่อน ตื่นขึ้นมาหัวบ่ได้หวีครับ ผมไม่ได้หวีครับ ตื่นขึ้นมาเอาน้ำมันมาเลยครับ อาบน้ำล้างหน้า มาเลยครับ เริ่มทุเรศขึ้นเรื่อยๆแล้ว ทรงผมก็คล้ายๆกับห้างไก่แล้วครับเดี๋ยวนี้ <laughs> เฮ็ดเส้นเจแว่นครับมื้อนี้ เฮ็ดเส้นเจแว่น
ไล่มา ดังไฟ
ไล่มาเฮ็ดแนวกินสู่กินครับมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ผมน่ะ
พวงมาไกลมาไล่ ข่อยมาเฮ็ด
ให้มาดังไฟเฮ็ดแนวกินสู่กินซื่อๆนี่แหละ มันบ่ไหวแล้ว
บอกว่า
อยู่บ้านซื่อๆมันเอาเปรียบกันเกินไป ผู้หนึ่งหัวหมุนติ้วๆอยู่ผู้หนึ่ง ขายของอยู่บ้านน่ะมันสำบายโพดครับ
อยากให้ข่อยมา อิหยังคักแท้
ต้องให้มาเรียนรู้ว่ามันเป็นจั่งซี้ หน้างานเนี่ย มันต้องมาเฮ็ดกับข้าวสู่เขากินนำ
เงินข่อยก็ให้มาอยู่เห็นว่าก็ได้
ให้มาเป็นหยังให้มาเจ้าให้เนื้อมา แนวมันกินบ่ได้เดะแนวมันต้องเฮ็ดแนวกินเดะหั้น ซื้อเนื้องัวให้เราอยู่ครับแต่ว่า มันก็ต้องได้เฮ็ดน่ะ คือคนงานทั้งเบิดนี่มันบ่มีแม่ครัวครับทีมงานเรานี่
มีแต่ซุมบ่มีเมียบ่
มีแต่ซุมบ่มีเมีย
โอ๊ย ล่ะ
คือเพิ่นแล่นงานมานี่เอ้า แล่นมาแล้วปั๊บก็ต้องมาเฮ็ดแนวกินกินเป็นจั่งใดบัดนี้สั่วสิแล้ว สั่วได้กินแล้วแล้วบ่ายสามสั่วสิได้ลงอีกบัดนี้ ยามเช้าก็4 โมงเช้า 5 โมงค่อยสิได้ลงงานครับ ค่อยสิได้ลงงาน เฮ็ดงานไปแหน่คราวเดียวก็
ค่ำบ่
ถึงเวลากินข้าวอีกแล้วบัดนี้ เอ้า ถึงเวลากินข้าวอีกแล้ว
ข่อยมันเอาเปรียบเราเด้อพี่น้องเอ
ก็ได้กิน้ข้าวบัดนี้
ย
ก็ต้องมาเฮ็ดแนวกินกินข้าวอีก
สามีมันเป็นคนเอาเปรียบเราตัวนี้
มาเฮ็ดแนวกินกินข้าวแล้ว Go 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 เดี๋ยวให้เจ๊แว่นไปส่งครับ ไปส่งขึ้นรถผู้สาว ให้เจ๊แว่นไปส่งผม ให้ผู้สาวรับช่วงต่อ
มาเปิดหัวต่อเลย ดีไหม
ผู้สาวคนใดน้อน้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งนะพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
สาวที่
สาวใด
คุณคิดถึงเขา
สาวที่คุณคิดถึงมาแสนนานแล้วครับคนนี้ เขาจะกลับมา เขาจะกลับมาครับเขาจะกลับมา เขาจะกลับมาพร้อมกับผม <laughs> งานทางนี้ก็เหลือแต่ งาน เนี่ยครับใส่ทางกลับเข้าไปในบ้านอีกบ่กี่เที่ยว ก็จบแล้ว
มื้อแลงก็บ่ได้กลับหรอก
ใช่เขานั่นอยู่นี่ละ แลน มันมีงานชั่วโมงอยู่นี่อีกอยู่
เราคือเอารถไปเทียบแล้ว
เทียบเลย โอ้
บ่แม่นเราสิเอา
มันเติมมันเด้ น้ำมันมันเบิดป่ะ ใส่สารวัตรจะเติมน้ำมันก่อน น้ำมันหมดครับ
ไม่ใช่เป็ดเด้อ
เอาเดี๋ยวก่อนไปดูสายจ้วงสารวัตรก่อน ก่อนพาผู้สาวไปลงทรายครับพี่น้อง พาเบิงสารวัตรสายจ้วงก่อน
สีว่าซุปเปอร์ยาวสู้ท่านสารวัตรไม่ได้เลย <laughs>
<laughs>
โอ้ยเรากินขาดแล้วมันยาวเรา
อ๋อ
บ่เฮ็ดเวียก
เล่ากับครับซุมือเนาะ
มันยาวเราบ่เฮ็ดจักเที่ยเนาะพี่น้อง
สารวัตรกับครับซุมือเนาะพี่น้อง ซุปเปอร์ยาวกับ
ยางว่าพี่
โดนๆจังได้ครับเทื่อนึงเนาะ มันก็ไม่คือกันแล้วเนาะ เอาลุงเป็ดแล้วขยับรถได้หนัง
ต้องไปเติมน้ำมัน บ่ไปครับ ขอไปว่อง
เติมมันกับเป้งในถังนี่ไปไหม รถแบ็คโฮยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่วันที่2ครับ สงสัยจะเอาไปเติมแล้วล่ะ มั้งเนี่ย
เป็นขนาดที่ออก
บิดบ่ล่ะเบิ่งดูล่ะ เติมน้ำมันเข้าไป เติมเบิดว่าหันลูกเป็ด เติมเบิดบ่ว่าหัน ฮะ เว้ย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 
บอกว่า ตัดบักเล็บแมวไปฝากสาวแน่
ถ้าเติมหมดก็130 ลิตร นี่ครับ
นี่เอาไว้ถ้าลุยงานตักพี่น้อง
ฮะ
ซ่านนี่ไว้ติดปีกพี่น้อง
ซานี่ติดปีก ติดปีกขุดคลองขุด หนองขุดสระ คันนี้เอาไว้ ตักครับผมงานตักงานขุด
บอกคนเฮ็ดนะไม่เห็น บอกคนเฮ็ดนั่นนั่นไม่เลิก
ยัง
แล้วว่าง บอกคนเฮ็ดได้เด้อ
ปีใหม่นี้เดี๋ยว พาสารวัตรทำที่วางรองเท้าครับ
ไปสั่งมันบ่มีอ่ะคันเฮาบ่ไปสั่ง
6
ตามหลักเห็นบ่มี ตามที่เห็นนี่ หาแล้ว
ได้ใส่เกือบเข้าไปในหน้ารถมันฝุ่นหลาย
นี่เห็นเป็นข้องเก่าบ่ ที่หยาบบ่
แม่น นี่คลองเก่าเด้อนี่
สาบเก่า โอ้ยปลาไหล
ยืนตักใส่รถดำนี่บ่ได้หวั่นแล้วเนี่ย <laughs> เป็นงานเบาไปเลยครับงานจิ๊บๆไปเลย รถดำจะมามากมาน้อยก็ไม่หวั่น FC วางได้ก่อนในคอมเมนต์
เทียบกับท่านสารวัตรไม่ได้เลยครับ
ฮะ
เทียบไม่ได้เลย ซุปเปอร์ยาว
วางเลย
แพ้ขาดลอยเลย
<laughs>
ฝีมือท่านสารวัตรไปไกลแล้วซุปเปอร์ยาว แล้ว
ตกกระโปงไปแล้ววะ
ยกหน่วยแล้ว
<laughs> ผู้หนึ่งอะครับซุมือเนาะ
เราเห็นเราเห็นละเอียด
ฮะ
ว่าย่างไม่แต่แข็งโก้หลังแข็งแข็ง
<laughs>
พอเราเห็นเรามีแถวเลย ว่าแค่มันกับครับดีกว่าอยู่ มันบ่ค่อยกระดุ้ง
ทำ slope ได้งามกว่าครับไอ้แคทเนี่ย
แค่มันสิเขาคิวกว่า
หลายๆคนนี่ว่าอย่าไปโทษรถก็สิว่า <laughs> อย่าไปโทษรถเลยเดี๋ยว
นี่แหละแค่นั้นครับ
มันก็แม่นอีหลีแหละครับพี่น้อง
มันก็มีส่วน
ก็คือซานี่ม
กระดก
ันจะเร็วเกินแล้วทีนี้เรา
ไม่ได้
ถ้าเราขับชินแล้วมันก็งามเหมือนกันครับผมก็สวยเหมือนกัน
มันนี่ครับขั้น
แต่ว่าเมื่อวานนี่ผมไปขับนั่น ผมสากไปขับพี่น้องสากไปสโลป ก็เลยบ่ทันเข้ามือปานใด
มันนี่ครับแคทอื่นไปครับด้านนี้คนละอย่างกัน
ละทีบแล้ว
คนละอย่างกันเลย
ปะผู้สาวถ่าแล้ว
ไปส่งไปส่งโอ้ย
อีหลาเราสิถ่าโดน
ไปส่งเราจะเขาคิดหอดจะโดนแล้วซุปเปอร์เน่า
คิดฮอดอีหลาแฮงแล้วโอ้ย
หายากๆปาก
บ่ได้ไป หาอีหลาแต่โดนแล้ว
เดี๋ยวไปส่งไปเด้อเจ้าเลี้ยงเอาจัก3 เดือนเจ้าบ่ต้องมาส่งไปหรอก เดี๋ยวไป เลี้ยงไว้จัก3 เดือนหรอเด้อ
บอกเล่าตัว
เลี้ยงไว้เด้อ 3 เดือน
ฝากซุปเปอร์ยาวในเด้อว่าตัว
ฝากเราในเด้อ แล้วไปเราเที่ยวบ้านไง
ฝากซุปเปอร์ยาวในเด้อ
จะไปแล้วกลับบ้านไงเด้อ
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้
สวัสดีบ๊าย
ขอบคุณที่รับชมครับ
บาย
สวัสดีครับ